สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปเกาะสมุย ทริปนี้ผมจะใช้เครื่องบินในการเดินทาง หลังจากที่มาถึงสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมจะใช้บริการของบริษัทพันทิพย์ทราเวลซึ่งให้บริการรถบัสจากสนามบินไปยังในเมืองสุราษฎร์ครับ ตอนนี้ก็มาถึงในเมืองสุราษฎร์แล้วนะครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่ได้จองไว้ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมราชธานีครับ อยู่ห่างจากจุดจอดรถบัสจุดสุดท้ายแค่ไม่กี่เมตรครับ เดินทางง่ายมากๆ ผมจะพักอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ และวันพรุ่งนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปยังเกาะสมุย เดี๋ยวเรามาลองสำรวจห้องกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไง เตียงก็ถือว่านุ่มใช้ได้นะครับ ข้างในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีม่านบังอาบน้ำ มีซิงค์ล้างมือ น้ำก็ถือว่าแรงครับ มีชักโครกแล้วก็ที่ฉีด มีตู้เย็นเล็กๆแบบนี้ด้วยครับ และแน่นอนว่าต้องมีแอร์ครับผม ตอนนี้ผมก็ลงมาจากห้องพักนะครับ เพื่อที่จะหาร้านกินข้าวเย็นนะครับ แต่เมื่อเจอตลาดตลาดหนึ่งนะครับใน Google Map น่าจะชื่อว่าตลาดศาลเจ้า อยู่ห่างจากโรงแรมไม่ถึงร้อยเมตรครับ เลยตัดสินใจที่จะมาหาของกินกันที่นี่ครับ ข้างในตลาดมีร้านขายของเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านขนมจีน ร้านยำ ร้านลูกชิ้น และยังมีร้านอื่นๆอีกมากมายครับ หลังจากที่คิดแล้วก็เดินวนมาหลายรอบนะครับ เลยตัดสินใจที่จะกินข้าวที่ร้านหอยทอดครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านหอยทอดทะเล สามารถเลือกของที่จะใส่ในหอยทอดได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาหมึก กุ้ง และอื่นๆครับ กินข้าวเสร็จก็ถึงเวลาขนมขบเคี้ยวครับ ผมมาเจอร้านเห็ดทอดครับ ดูเหมือนจะเป็นการเอาเห็ดไปทอดแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ และสุดท้ายผมจะซื้อยำและเอากลับไปกินที่ห้องครับ อรุณสวัสดิ์สำหรับเช้าวันที่สองของการเดินทางครับ ผมเริ่มต้นด้วยการไปที่พันทิปออฟฟิศช่วง แปดโมงเช้านะครับ เพื่อที่จะซื้อตั๋วรถบัส แล้วก็ตั๋วเรือที่จะข้ามไปเกาะสมุย จากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีไปยังท่าเรือซีทานเฟอร์รี่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็มีตั๋วอยู่แล้วนะครับ สามารถเดินเข้าไปนั่งรอหน้าเกตได้เลยครับ ตรงนี้ให้เราเตรียม คิว อาร์ Code บนตั๋วนะครับ มาสแกนที่เครื่องอัตโนมัติ และเริ่มเดินไปขึ้นเรือได้เลยครับ ระยะทางจากท่าเรือไปยังเกาะสมุยค่อนข้างไกลนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลย แต่ข้อดีของการนั่งเรือก็คือได้ชมวิวทะเลสวยๆแบบนี้ครับ ตอนนี้มาถึงเกาะสมุยเรียบร้อยครับ ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ ผมจะเช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อเดินทางไปยังที่พักครับ แต่ร้านมอเตอร์ไซค์ที่ผมเล็งไว้จะเช่าประมาณ สอง ล้าน ปรากฏว่าตอนโทรไปนะครับ คือ เต็มหมดทุกร้านเลย ผมก็เลยได้เช่าที่ร้านบริเวณท่าเรือครับ ก็ได้มาวันละ สี่ร้อย บาทครับสำหรับใครที่จะมาเช่านะครับ ผมก็แนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่พักแล้วครับ ที่นี่พนักงานบริการค่อนข้างดีครับ มี welcome drink ให้ด้วย เดี๋ยวเราลองไปสำรวจในห้องกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ในห้องก็มีตู้เซฟ มี รองเท้า เสื้อคลุม หมอน แล้วก็พวกกระเป๋านะครับ บริเวณห้องน้ำจะมีอ่างล้างหน้า แปรง ที่คลุมผม และสบู่ ยาสระผมครบเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นมินิบาร์เล็กๆนะครับ มีพวกกาแฟ บะหมี่กึ่ง แล้วก็ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ด้านล่างสุดจะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มเตรียมให้เราเต็มตู้เลย อันนี้ผ้าผ้าขนหนูเป็นรูปช้างนะครับ สภาพโดยรวมของห้องก็ถือว่าดีเลยครับ คุ้มค่ากับราคา ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังโรงแรมนะครับ มีชายหาดเล็กๆ สามารถเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปที่นี่ได้ครับ เดินมาด้านซ้ายมือประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ จะเจอชายหาดสาธารณะ แต่ผมได้ลืมไปแล้วนะครับว่าที่นี่ชื่อชายหาดอะไร สวัสดีวันสุดท้ายของการเดินทางครับ วันนี้ผมเริ่มต้นด้วยอาหารเที่ยงเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านป่าน่ายครับ อาหารอร่อยและราคาไม่ได้แพงเลย หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่หินตาหินยายครับ ที่นี่ค่อนข้างไกลนะครับ ห่างจากโรงแรมเกือบ ยี่สิบ กิโล บรรยากาศที่เกาะสมุยนะครับ ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ขณะช่วงนี้เป็นช่วง low season นะครับ แล้วก็เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดด้วย รอบๆตัวผมคือเป็นชาวต่างชาติเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หลังจากกลับจากหินตาหินยายนะครับ ก็แวะร้านข้าวกันอีกแล้ว อาหารที่นี่นะครับ ราคาทั่วๆไปเลยไม่ได้แพงเวอร์อะไร ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรมเรียบร้อยครับ หลังจากนี้ผมก็จะเก็บของและเตรียมตัวกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ สวัสดีครับ